Healthy Digest เรื่องราวสุขภาพฟังอร่อยย่อยง่ายกับเอมค่ะ สวัสดีค่ะ ใครมีสมาชิกในครอบครัวหรือว่าผู้ใหญ่ในบ้านเนี่ยที่ชอบเก็บสะสมของเป็นกองพะเนินกันบ้างไหมคะ ซึ่งของที่ว่านี้เนี่ยนะคะ มักจะเป็นของไร้ค่าที่หลายคนมองว่าเป็นขยะ ไม่ว่าจะเป็นถุงกระดาษถุงพลาสติกแก้วน้ำขวดพลาสติกต่างๆ บางทีเราเตือนให้ทิ้งบ้างก็ไม่ฟังนะ เผลอๆอาจจะไม่พอใจกลายเป็น topic ทะเลาะกันของหลายๆบ้านไปอีกค่ะ วันนี้เอ็มจะมาพูดถึงโรคเก็บสะสมของหรือว่า hoarding disorder ให้ฟังกันค่ะ โรคเก็บสะสมของหรือว่า hoarding disorder เนี่ยนะคะ นับว่าเป็นโรคทางจิตเวชชนิดหนึ่งค่ะ แล้วก็ถูกจัดอยู่ในกลุ่มโรคเดียวกับโรคย้ำคิดย้ำทำนั่นเอง ซึ่งสมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะ เขาได้ระบุให้โรคเก็บสะสมของอยู่ในเกณฑ์วินิจฉัยทางโรคจิตเวช ดี เอส เอ็ม ไฟว์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือว่าเมื่อประมาณ เก้า ปีที่แล้วนี้เองค่ะ ซึ่งข้อมูลจาก American Psychiatric Association นะคะ พบว่าโรคนี้เนี่ยมีคนเป็นอยู่ สองถึงหกเปอร์เซ็นต์ จากประชากรทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเจอในผู้ชายมากกว่าผู้หญิง แล้วก็ยิ่งอายุมากเนี่ยนะคะ ก็จะยิ่งมีโอกาสเป็นโรคนี้มากขึ้นด้วยค่ะ จากสถิติเนี่ยจะเห็นว่ามีคนที่อายุระหว่าง ห้าสิบห้าถึงเก้าสิบสี่ ปีเนี่ยนะคะ มีโอกาสพบโรคได้มากกว่าคนอายุ สามสิบสี่ถึงสี่สิบสี่ ปีได้มากถึง สาม เท่าเลยทีเดียว จริงๆการที่เขาสะสมของเยอะๆเนี่ยอาจจะเป็นแค่นิสัยที่ชอบเก็บสะสมของก็ได้เนาะ ยังไม่เข้าข่ายเป็นโรคค่ะ อย่างคนที่มีของสะสมอย่างเช่นหนังสือการ์ตูนหรือว่าโมเดลต่างๆ แต่ว่าเขาสามารถจัดเก็บให้เป็นระเบียบได้ อันนี้ก็จะไม่นับว่าเป็น hoarding disorder นั่นเองค่ะ ซึ่ง hoarding disorder ในทางการแพทย์เนี่ยนะคะ เขาจะมี checklist อาการเป็นข้อวินิจฉัยทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกัน วันนี้เอ็มเลยหยิบบทความบางส่วนของ เอ็ม เอส ดี Manuals Global Medical Knowledge มาอ่านให้ฟังกันค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีข้อไหนที่เข้าแก็บบ้างนะคะ ข้อแรกเลยก็คือไม่สามารถตัดสินใจทิ้งสิ่งของได้ ซึ่งบทความทางการแพทย์ในภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ เขาเขียนไว้ว่า Patients have persistent difficulty discarding or parting with possessions regardless of their actual value ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นของที่ไม่มีประโยชน์หรือว่ามีโอกาสหยิบมาใช้ได้น้อยครั้งมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นถุงกระดาษแก้วน้ำขวดพลาสติกนิตยสารเก่าเสื้อผ้าเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้ว เก็บสะสมจนล้นบ้านแล้วก็ไม่สามารถตัดสินใจทิ้งได้นั่นเองค่ะ ข้อที่สองค่ะ คิดว่าของที่เก็บไว้เนี่ยอาจจะมีประโยชน์ไว้ใช้ในอนาคต ซึ่งในบทความเนี่ยเขาเขียนไว้ว่า The difficulty discarding is due to the perceived need to save the items and to the distress associated with discarding them รู้สึกว่าเออเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวก็ได้ใช้เนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ใช้หรอก แล้วก็จะเป็นเครียดเป็นทุกข์มากๆเลยนะคะ แค่คิดว่าจะต้องทิ้งมันไปนั่นเองค่ะ ข้อสามค่ะ ไม่สามารถจัดเก็บสิ่งของที่สะสมไว้ให้เป็นระเบียบได้ ซึ่งในบทความนะคะเขาเขียนว่า the accumulated possession congests and clutter active living areas ทรัพย์สมบัติที่สะสมมาเนี่ยเริ่มจะรกลามไปยังส่วนต่างๆของบ้านค่ะ อย่างเช่นแบบเริ่มขวางทางเดิน เริ่มสุมบนโต๊ะอาหารจนนั่งกินข้าวที่โต๊ะไม่ได้ บางทีอาจจะต้องนั่งปูเสื่อเอาหรือว่าไปกินที่อื่นแทนนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะไม่ได้รวมถึงห้องเก็บของนะ แต่จะหมายถึงการปล่อยให้พื้นที่ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยกลายเป็นพื้นที่วางของนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะคะ สิ่งที่เก็บสะสมไว้เนี่ยเริ่มส่งผลกระทบต่อตัวเองแล้วก็คนรอบข้างค่ะ ซึ่งข้อวินิจฉัยเนี่ยนะคะเขาเขียนไว้ว่า the hoarding causes significant distress or impairs social, occupational or other areas of functioning ข้อสุดท้ายเนี่ยคือมันเริ่มเยอะจนรบกวนชีวิตละค่ะ ไม่ว่าจะเริ่มทะเลาะกับคนในบ้าน เริ่มมีปัญหากับเพื่อนบ้าน รวมถึงสุขอนามัยความสะอาดต่างๆด้วย บางทีเก็บสุมไว้เยอะจนกลายเป็นที่อยู่ของงูหนูแมลงสาบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็คือเดือดร้อนทั้งคนในบ้านแล้วก็เพื่อนบ้านด้วยนะคะ ข้อมูลจากแพทย์หญิงกีรติพัฒนเสรีอาจารย์ประจำภาควิชาจิตเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ได้ให้ข้อมูลไว้ในรายการมหิดล Channel ค่ะว่าผู้ป่วย hoarding disorder เนี่ยนะคะจะต้องมีอาการครบทั้งสี่ข้อเลย แต่ถ้าการชอบสะสมของของคุณเนี่ยยังไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตัวเองแล้วก็คนรอบข้าง อย่างข้อที่สี่ที่ได้บอกไปนะคะ ในทางการแพทย์เนี่ยเขาก็จะไม่ได้วินิจฉัยว่าเป็นโรค hoarding disorder นั่นเองค่ะมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าโรคนี้มันมีสาเหตุมาจากอะไร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนค่ะว่าปัจจุบันยังไม่มีสาเหตุที่แน่ชัด เพราะว่ามันเป็นโรคที่ค่อนข้างใหม่เลยยังมีข้อมูลการศึกษาที่น้อยมากนะคะ เมื่อเทียบกับโรคทางจิตเวชอื่นๆ แต่ก็มีงานวิจัยอยู่หลายชิ้นค่ะที่ระบุว่ามีปัจจัยบางอย่างที่อาจจะเป็นตัวกระตุ้นโรค อย่างเช่นปัจจัยเรื่องกรรมพันธุ์ เรื่องนี้น่าสนใจมาก เขาพบว่าผู้ป่วย hoarding disorder กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ มีญาติที่เป็นโรคนี้หรือว่ามีอาการที่คล้ายๆกันค่ะ ซึ่งอาจจะมีอาการมาตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นแล้วก็เป็นหนักขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมาเริ่มแสดงอาการเอาตอนสูงอายุแล้วก็ได้เช่นกัน นอกจากนี้ยังมีปัจจัยเรื่องการทำงานของสมองด้วยค่ะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาพบว่าคนที่ป่วยเป็นโรค hoarding disorder เนี่ยนะคะ มีการทำงานของสมองบางส่วนลดลง อย่าง cingulate cortex และ occipital lobe นะคะ ซึ่งส่งผลต่อการคิดการตัดสินใจหรือในบางทีเนี่ยคนที่เป็นโรคสมองเสื่อมก็ทำให้มีอาการชอบเก็บสะสมของได้เหมือนกันค่ะอีกหนึ่งปัจจัยที่กระตุ้นโรคนี้เลยก็คือคนที่เคยประสบอุบัติเหตุหรือว่าประสบเหตุการณ์สูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิตค่ะ อย่างคนที่เคยถูกไล่ออกจากบ้านหรือว่าเคยประสบเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านจนไม่เหลืออะไรเลย ปมเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้มีอาการชอบเก็บสะสมของได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งความยากมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คนที่ป่วยเป็นโรคนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขามักจะไม่รู้ตัวจ้า แล้วก็มองว่าการสะสมของตัวเองเนี่ยมันสมเหตุสมผล ฉะนั้นถ้าคนใกล้ตัวที่เริ่มสังเกตเห็นแล้วว่าเฮ้ยคนนี้มีอาการชอบเก็บสะสมของมากผิดปกติ ควรพาไปปรึกษาจิตแพทย์ตั้งแต่เนิ่นๆจะดีกว่าค่ะ สำหรับการรักษาเนี่ยก็มีทั้งการรักษาด้วยยาค่ะ ซึ่งช่วยปรับสารเคมีในสมองเกี่ยวกับวิธีคิด หรือจะเป็นการรักษาด้วยวิธีจิตบำบัด ช่วยปรับความคิดแล้วก็ปรับพฤติกรรม สอนให้ตัดสินใจนะคะ ในการทิ้งหรือเก็บ การจัดกลุ่ม การเก็บแบบมีประสิทธิภาพ ฝึกความอดทนเมื่อจำเป็นต้องทิ้งสิ่งของ ซึ่งวิธีการรักษาอันนี้นะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์อีกทีค่ะ ถ้าฟังดูเนี่ยอาจจะคล้ายๆกับวิธีของนักจัดระเบียบบ้านในซีรีส์เรื่อง Tidying Up with Marie Kondo ค่ะ อันนี้หาดูได้บน Netflix เนาะ เขาจะสอนให้เก็บเฉพาะของชิ้นที่เรารู้สึกว่า spark joy เท่านั้น ส่วนชิ้นที่ไม่ได้มีคุณค่าแล้วเนี่ยก็ทิ้งมันไปแบบไม่ต้องเสียดายนั่นเองค่ะสรุปก็คือถ้าสังเกตเห็นว่าคนใกล้ตัวเนี่ยเริ่มเก็บสะสมของมากผิดปกติเก็บของที่ไม่จำเป็นจนเริ่มล้นตามพื้นที่ต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิต ทั้งเรื่องของสุขอนามัยแล้วก็ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ถ้าครบทุกข้อนี้แปลว่าเข้าข่ายโรคเก็บสะสมของควรไปปรึกษาจิตแพทย์จะดีที่สุดนะคะ สำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวสุขภาพฟังอร่อยย่อยง่ายแบบนี้นะคะ อย่าลืมติดตาม Healthy Digest กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เอมแล้วก็ Healthy Digest ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ